มื้อนี้สิพามาต้มก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้าใส่ใบกระเทียมป่าจ้าสูตรง่ายๆแต่อร่อยจ้าสะออนคักเนาะ
เออเอาก็ได้เก็บแล้วบ่เลือกแล้วบัดนี้ก็เอาไปก็จะเอาไปบ่หลายพอได้กินหมดนี่ยายคันยายบ่เอาน่ะว่าหนู
ปลากระเทียมทั้งนั้นเลยเนาะ
แม่นย่างไปบ่บ่เมื่อยาย
อือ
คันไม่ขึ้นมันก็สิขึ้นเขียวงามปานหยังคือกันหาเลือกเอาได้
สวัสดีจ้าวันนี้ที่พามากินอาหารง่ายๆเด้อจ้าไปเก็บใบกระเทียมป่ามาจ้าเก็บมาบ่หลายพอจะกินเขาสิมาต้มน้ำซุปเนาะทำก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นหมูจ้าแล้วก็เขาสิใส่พวกไว้ๆเนาะมาม่าสำเร็จจ้ะเพื่อความง่ายไม่เรื่องมาก น้ำซุปเฮากำลังไก่สีเดือดแล้วเด้อจ้ะก็เฮาใส่แครอทลงไปจ้ะก็ขิงแล้วก็เป็นพวกเกลือ กระเทียม เพื่อดับกลิ่นจ้ะเพราะว่าขิงนี่จะดับกลิ่นดีนะจ้ะแล้วก็สิเคี่ยวมันไปจะว่าลูกชิ้นมันละลายน้ำแข็งออกเบิดซุปเฮาก็เรียบร้อยโอเคละจ้ะลูกชิ้นก็ขึ้นฟูดีแล้วเฮาก็สิมาตักเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวก็ลวกละผักก็ลวกละเฮาก็สิมาตักให้พ่อบ้านเด้อจ้ะกินแบบง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องเรื่องมากเฮ้ยเอาแครอทไปนำโอเคจ้ะปิดไฟน้ำตาลจ้ะเพราะว่าเขาสิบ่ใส่กระเทียมเจียวเด้อจ้ะเพราะว่าในใบอันนี้กินมันก็เหลือเฟืออยู่แล้วเป็นผงสำเร็จของเย็นตาโฟเนาะใส่เข้าไปเถอะ โอเคจ้ะ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า